คุณผู้ชมครับ การฟังเพลงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมโปรดของใครหลายคน เพราะเสียงเพลงคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินและผ่อนคลายได้ครับ ว่าแต่เรื่องนี้จะเป็นแค่ความรู้สึกหรือข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์กันแน่ ช่วงนี้ The List มีคำตอบมาฝากครับ
เป็นทั้งสองอย่างค่ะคุณป๊อป เพราะในเวลาที่เราฟังเพลง ร่างกายจะหลั่งสารที่มีผลต่อความรู้สึก อย่างสารตัวแรกโดปามีน ที่เป็นสารแห่งความสุข เป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกดีค่ะ หรือจะเป็นสารตัวที่สองอย่างซีโรโทนิน เป็นสารที่ปรับความรู้สึกไปในทางบวก เช่น ความสงบและมีสมาธิค่ะ และสารตัวสุดท้ายกับสารออกซิโทซิน หรือสารแห่งความรักความผูกพัน ที่ช่วยคลายเครียด ช่วยให้นอนหลับค่ะ
ผมฟังแบบนี้แล้วการฟังเพลงน่าจะมีประโยชน์ทางการแพทย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณป๊อป เพราะการใช้ดนตรีทางการแพทย์จะเรียกว่าดนตรีบำบัดหรือ Music Therapy เพื่อช่วยผ่อนคลายและลดความเครียด ซึ่งเป็นผลจากการหลั่งสารเคมีทั้งสามในสมองค่ะ และวันนี้หากคุณผู้ชมอยากลองสัมผัสความผ่อนคลายจากเสียง อย่างสายน้ำ ก็ลองหาสถานที่สงบสงบแล้วนั่งพักปลดปล่อยตัวเอง ดื่มน้ำคุณภาพสูง สะอาดไม่มีสิ่งเจือปน และรับฟังเสียงดนตรีบำบัดจากสายน้ำ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code บนฉลาก พักให้คุณได้เคลียร์ความคิด เติมความสดชื่นและผ่อนคลายอารมณ์ เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่ความคิดให้ได้คิดอย่างมีคุณภาพ ยิ่งฟังก็ยิ่งสุข จากสารแห่งความสุข ความสงบ และความรักยังไงล่ะคะคุณป๊อป
และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มคริสตัลด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผม ป๊อปวราวุธและ The List อัศจรรย์ความรู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ